The Professional กลับเข้าสู่รายการ The Professional ค่ะวันนี้เรื่องราวของเราก็คือเทรนด์เกี่ยวกับการแต่งกาย
The Professional ครับ
ครับใช่ ATHLEISURE
ATHLEISURE หรือว่า
แต่งตัวแบบ
look
สไตล์สปอร์ต
สปอร์ตแบบนี้
sport
ใช่
ค่ะ
แต่ที่สงสัยไหมเราจะใส่ชุดสปอร์ตอย่างเงี้ยไปนั่งดินเนอร์ไปงานเลี้ยงค็อกเทลหรือว่าจะไป
ค่ะ อ่า เออ
อืม
ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆเนี่ยมันดู
ไม่ได้นะ
ถูกกาลเทศะเหรอ
อ่าถูกไหมคะคุณพี่
ไม่ได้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 คืออันนี้อันนี้ต้องขอเลยนะ
อืม ครับ อืม
บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นความเขาเรียกเอาความสบายเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ครับ
บางทีมันก็ต้องมีกาละเทศะบ้าง
อ่า
ครับ
อย่าสบายอย่างเดียว
นะครับ เออบางทีพี่พี่เห็นแต่ว่ามีนะยกตัวอย่างอย่างเช่นเสื้อผ้าของอะไรอิเซมิยาเกะ
ใช่ ครับ
อ่า
ก็บางทีก็มีคอเต่าอะไรที่คล้ายๆสปอร์ตเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อคอเต่าแล้วเราสวมสูทเข้าไปมันก็
ก็ดูดี
ก็โอเคนะ
มันก็ทำให้ดูดีมาก
ใช่
เออ
ถูก
ขึ้น
มันก็ดู
ต้อง
นะถูกกาลเทศะมาก
ดีมากขึ้นใช่
ใช่
ขึ้น
ใช่นะฮะ
ถูกอย่างพี่สมศักดิ์พูดเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
คือจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะใส่ชุดที่เราเล่นโยคะทั้งวันเนี่ยแล้วก็ไปที่อื่นๆได้อีก
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าเวลาที่เราแต่งเราต้องรู้ว่าอะไรที่มันทำให้เราดูเป็น sporty อย่างสมมติคุณใส่เสื้อเสื้อทีเชิ้ต
ค่ะ
อ่า
แขนสั้นเอวลอยเป็นแบบสาวออกกำลังกายโยคะโชว์หน้าท้องซิกแพค
โชว์หน้าท้อง
อ่
สวยงามเนี่ย
อืม
า
นะเราจะใส่กับกางเกงขาสั้นหรอก็ไม่ใช่
ค่ะ
อ่าฮะ
เราเปลี่ยนซะใส่กับกางเกงสแล็กขากว้างเท่ๆดึงตัวแค่นั้นก็สวยแล้ว
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นเสื้อโอเวอร์โค้ทเป็น
oversize
oversize เนี่ยเพราะบางทีเราใส่อย่างน้องจีนออกกำลังกายปั๊บ
ใช่ ครับ
ค่ะ
เอา oversize
ใส่คลุมเลย
คลุมเลย
คลุมเลยมันก็ไปได้นะมันก็ถูก
คลุมเลย และ
ค่ะ
กาลเทศะนะ
อ่า
และเท่มาก
ใช่ใช่ใช่
และเนี่ยก็คือจะบอกเลยว่านี่คือเทรนด์จริงๆของ
อ่
ค่ะ
คำว่า ATHLEISURE ก็คือการผสมเสื้อผ้าออกกำลังกายกับเสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆ
า อ๋อเหรอ เออเออ เออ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 
อืม
เข้าไปแค่นั้น
ใช่ใช่
ค่ะ
เอง
ใช่ใช่
แล้วนึกภาพก็ยังใส่รองเท้ากับรองเท้าผ้าใบได้
อืม
เออ
ใช่ถูก
เออเออ
อ่าคล่องก็คือทุกอย่างมันควรจะลุคที่เป็นเท่ๆ smart เข้าไปด้วยกันได้
ต้อง เท่ๆคูลใช่ ครับผม
ต้อง
นะคะอ่ะอย่างวันนี้ชุดของชีนกับของปลาก็มาจากแบรนด์
ซี พี เอส Chaps ครับ
อ่า
อ่า อันนี้ก็เป็นการ mix and match
อ่า
นะคะ อย่างเสื้อตัวในของชีนนี่ อันนี้สีน้ำเงิน
อ่า
อ่า
ครับ สีน้ำเงินนี่ต้องบอกว่าคุมโทน winter แต่มีความสดใส
ใช่
ใช่
ใช่อ่าแล้วก็ใส่เสื้อซะ
อ่าแล้วก็ปิดด้วยเสื้อ
คอกลมที่มีลายแถบสีขาวซึ่งแสดงถึงความเป็นเสื้อสปอร์ต
คอกลม อ่า ปอด
อ่า
อืม
อ่า นะคะ อย่างเงี้ย นี่ก็
และไอ้ลายพวกนี้เนี่ยมันทำให้ slim ขึ้นนะยูรู้ไหมเนี่ยขอบอย่างเงี้ยทำให้ร่างรูป
ใช่ ขา
รูป
ร่างโปร่ง
ยาว
ร่างโปร่ง
ครับ
แล้วทำให้เรามีกำลังใจออกกำลังกายนะ
เนี่ยดีไซเนอร์เขาคิดทุกอย่างนะ
ครับ
อ่า
อ่าจริงๆเขา
อืม
นะคะอย่างของคุณพี่ก็โดยตรงจากตู้ตัว
คิดนะฮะ อ่า จากตู้
ตู้
เอง
เสื้อผ้า
ตัวเองค่ะโดยตรงจากตู้
นะคะ
<laughs> ชอบมาก
เสื้อผ้า
อ่าโดยตรงจากตู้เสื้อผ้า
ค่ะ
เสื้อผ้า
วันหลัง
ตัวเองเหมือนกัน
ตัวเอง
วันหลังจะไปขอยืมบ้างได้ไหม
เยอะมากมหาศาล
นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเทรนด์นะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
<laughs> ค่ะ อ่า
ครับผมขอพักเรื่องราวของแฟชั่นกันสักหน่อยครับและผมขอพาคุณผู้ชมมาร่วมภาคภูมิใจไปกับช่างผมไทยเพราะว่าล่าสุด Schwarzkopf Professional ประเทศไทยผู้นำด้านเทรนด์ทรงผมระดับโลกได้ส่งตรงคอลเลกชันล่าสุดกับ Flex Collection จากประเทศเยอรมนีเมืองแห่งเทคโนโลยี โดยมี ดรสมศักดิ์ชลาชล Asia Pacific Hair Hero และ Thai Regional Ambassador Schwarzkopf Professional นำทีมไปอัปเดตเทรนด์ทรงผม และสีสันใหม่ประจำฤดูกาล Autumn and Winter สองพันสิบหก นี้ครับ และหลังจากที่ได้มีการเปิดตัวเทรนด์ผมใหม่แล้ว ให้กับช่างผมชาวไทย ก็นับเป็นอีกความภาคภูมิใจครับสำหรับวงการช่างผมไทยที่ครั้งนี้ Schwarzkopf Professional ประเทศไทย ได้มีโอกาสต้อนรับ Regional Ambassador Schwarzkopf Professional จาก สิบสี่ ประเทศเอเชียแปซิฟิกได้มาเรียนรู้เทคนิคและเทรนด์ในครั้งนี้อีกด้วยครับ
ครับสำหรับในวันนี้เป็นบรรยากาศของการเวิร์กช็อปนะครับ ผมเองเนี่ยเป็น Regional Ambassador ของบริษัท Schwarzkopf นะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับเอ่อ Regional นะฮะซึ่งจะมีช่างผมจากต่างประเทศ ซึ่งอยู่ในภาคพื้นอาเซียนของเราเนี่ยนะฮะมาเรียนรู้กับตัวผมเอง ซึ่งผมได้นำเทรนด์มาจากฮัมบูร์กเยอรมนีนะครับสำหรับ Autumn Winter สองพันสิบหก นี้นะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเราก็มีโชว์แล้วก็เพื่อให้ดูว่าแนวโน้มของเทรนด์ในปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการเสนอเทรนด์ทั้งหมด สาม เทรนด์ที่ออกมา สำหรับทรงที่ทำเวิร์กช็อปให้กับ สิบสี่ ประเทศทั่วอาเซียนของเราเนี่ยนะครับ ก็มี สาม ทรงเลยนะฮะ ซึ่งก็มี หนึ่ง ทรง cool blonde นะฮะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับสีบรอนซ์เป็นทรง bob layer นั่นเองนะครับ ทรงที่ สอง เป็น ATHLEISURE ATHLEISURE เนี่ยก็คือเป็นทรงที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นนักกีฬานะ เทคนิคในการตัดเนี่ยสำคัญมาก เพราะตัดทำยังไงให้เส้นผมเนี่ยมันเคลื่อนไหว เพราะว่า ATHLEISURE เป็นผู้หญิงที่ energetic มีพลัง ดังนั้นการ movement เนี่ยทรงผมจะต้องเคลื่อนไหวไปด้วย แล้วก็สีก็มีความสำคัญ และทรงที่สามเนี่ยนะครับ ชื่อทรงว่า genderless genderless เนี่ยเป็นทรงเกี่ยวกับ ถ้าพูดตรงๆก็เป็นทรงของ tomboy นะนะฮะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะการตัดที่ไม่ใช่ undercut แล้ว เทคนิคในการตัดเนี่ยสำคัญมาก ตัดยังไงที่ให้ดูแล้วเนี่ยไม่ใช่เหมือนเด็กผู้ชายอะทำยังไงให้ดูมีความเป็นผู้หญิงเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็เทคนิคของการทำสีก็ค่อนข้างสำคัญทีเดียว ก็อยากฝากให้กับช่างผมทั่วประเทศนะครับ เห็นไหมครับว่าช่างผมไทยเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สิบสี่ ประเทศในอาเซียนภาคพื้นนี้ยังต้องมาเรียนกับเราที่ประเทศไทยที่แบงคอกนี่เองนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ความรู้สำคัญมาก ศึกษาหาความรู้ตลอดไปครับ
หลาย ๆ ครั้งที่คุณสาวๆ เดินออกจากซาลอนด้วยทรงผมที่สวยถูกใจ แต่ไม่รู้ว่าจะดูแลทรงนี้ให้สวยอยู่ทรงได้ในทุกวันได้อย่างไร วันนี้เรามีผู้ช่วยที่ดีให้คุณได้ค่ะ ที่สำคัญคือสวยเหมือนที่ทำที่ซาลอนด้วยนะคะ ถ้าอยากมีทรงผมที่สวยและถูกใจแบบนี้ในทุกวัน ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ
The Professional.